สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อคุณครูอลิสาจนาอิน หรือเด็กๆเรียกกันว่าคุณครูนิว จากสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ออนไลน์นะคะ เรื่องอะไรกันเด็กๆมาดูได้เลยค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบดนตรีกันนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เราต้องรู้ตัวชี้วัดก่อนค่ะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะส 2.1 ป 6/1 บรรยายเพลงที่ฟังโดยอาศัยองค์ประกอบดนตรีนะคะ สาระความรู้ การเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบของดนตรีจะทำให้เข้าใจบทเพลง อารมณ์ของบทเพลงได้ง่ายขึ้นนะคะ และเกิดความซาบซึ้งในบทเพลงมากขึ้นค่ะ องค์ประกอบของดนตรีนะคะ มีทั้งหมด 7 อย่างค่ะ เรามาเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ 1 นะคะ มีเสียงค่ะ 2 มีจังหวะค่ะ 3 มีทำนองค่ะ 4 มีพื้นผิวของดนตรีค่ะ 5 มีเสียงประสานค่ะ 6 มีสีสันของเสียงค่ะ และ 7 มีคีตลักษณ์ค่ะ เด็กๆนะคะ ลองมาดูนะคะ พูดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ 1 นะคะ เสียงค่ะ 2 นะคะ จังหวะค่ะ 3 นะคะ ทำนองค่ะ 4 นะคะ พื้นผิวของดนตรีค่ะ 5 นะคะ เสียงประสานค่ะ 6 นะคะ สีสันของเสียงค่ะ และ 7 นะคะ คีตลักษณ์ค่ะ เรามาดูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ เสียงนะคะ เสียงในดนตรีไทยนะคะ หมายถึงเสียงที่เกิดจากการดีด การสี การตี และการเป่านะคะ หรือวิธีอื่นๆนะคะ มีลักษณะความแตกต่างออกไปนะคะ เช่นนะคะ มี 4 ประเภทนะคะ 1. ระดับเสียงนะคะ มีทั้งเสียงสูงนะคะ เสียงต่ำนะคะ 2 นะคะ มีความสั้นนะคะ มีความยาวนะคะ ระยะของเสียงนะคะ 3 นะคะ มีความเข้มของเสียงนะคะ หมายถึงนะคะ น้ำหนักหรือความดังและเบาของเสียงค่ะ 4 นะคะ คุณภาพของเสียงค่ะ คือนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงที่ดีค่ะ ต่อไปนะคะ 2 ค่ะ จังหวะนะคะ จังหวะนะคะ มีทั้งหมดนะคะ 3 จังหวะด้วยกันนะคะ จังหวะแรกนะคะ คือจังหวะสามัญค่ะ คือการนับจังหวะในใจนะคะ ไม่มีเสียงดนตรีนะคะ เช่นนะคะ เรานับจังหวะในใจ 1 นับ 2 นับ 3 ค่ะ ยกตัวอย่างเป็นต้นนะคะ 2 นะคะ จังหวะฉิ่ง จังหวะฉิ่งนะคะ หมายถึง จังหวะที่กำหนดด้วยการตีฉิ่งนะคะ มีอัตราการตีฉิ่งทั้งหมดนะคะ 3 อัตราจังหวะด้วยกันค่ะ จังหวะ 3 ชั้นนะคะ หมายถึงนะคะ จังหวะที่ เพลงนะคะ มีการบรรเลงไปอย่างช้าๆนะคะ 2 นะคะ จังหวะ 2 ชั้นนะคะ หมายถึงเพลงบรรเลงปานกลางค่ะ และจังหวะชั้นเดียวค่ะ หมายถึงเพลงบรรเลงไปอย่างเร็วค่ะ อันนี้นะคะ คุณครูขอทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าอันนี้เด็กๆนะคะ จะได้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกคนค่ะ จังหวะฉิ่งนะคะ อัตราจังหวะแรกคืออัตราจังหวะ 3 ชั้นนะคะ หมายถึงนะคะ จังหวะที่มีจังหวะช้าค่ะ 2. จังหวะ 2 ชั้นนะคะ หมายถึงจังหวะที่มีจังหวะปานกลางค่ะ และ 3 นะคะ จังหวะชั้นเดียว หมายถึงจังหวะที่มีจังหวะเร็วค่ะ และอีกหนึ่งจังหวะนะคะ คือจังหวะหน้าทับนะคะ จังหวะหน้าทับนะคะ หมายถึงจังหวะที่ใช้เครื่องดนตรีที่ขึงด้วยหนังนะคะ เช่นกลองหรือตะโพนนะคะ มาใช้เป็นตัวประกอบจังหวะนะคะ มีทั้งหมดนะคะ 3 จังหวะค่ะ จังหวะแรกนะคะ คือจังหวะหน้าทับปรบไก่ค่ะ จังหวะที่2นะคะ คือจังหวะหน้าทับสองไม้ค่ะ และจังหวะที่3นะคะ จังหวะหน้าทับพิเศษค่ะ ต่อไปนะคะ ทำนองนะคะ ทำนองนะคะหมายถึงการกำหนดจังหวะนะคะที่มีเครื่องดนตรีนะคะบรรเลงไปด้วยมีทั้งเสียงสูงและเสียงต่ำนะคะสลับกันไปนะคะมีสองส่วนสำคัญนะคะ คือทำนองหลักหรือลูกฆ้องนะคะ หมายถึงนะคะทำนองที่เป็นเนื้อแท้ๆของเพลงไทยค่ะและ2นะคะทำนองตกแต่งหรือแปลงทำนองนะคะหมายถึงทำนองที่เกิดจากการประดิษฐ์ทำนองเพื่อให้ไพเราะมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะพื้นผิวของดนตรีนะคะหมายถึงเสียงที่เกิดจากทำนองหลายๆแนวมาผสมรวมกันแบ่งเป็น2แบบใหญ่ๆค่ะได้แก่ แบบทำนองเดียวหมายถึงไม่มีเสียงประสานค่ะ แบบที่2แบบเฮเตอโรนี่นะคะมีการประสานเสียงที่แตกต่างกันมากกว่า2คนขึ้นไปค่ะ ต่อไปนะคะ เสียงประสานนะคะ หมายถึงระดับเสียงตั้งแต่2เสียงที่ใช้ร้องหรือใช้เล่นในขณะเดียวกันค่ะมี3ข้อนะคะได้แก่ การประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดกัน 2นะคะ การประสานเสียงในเครื่องดนตรีชนิดเดียวกัน 3นะคะการประสานเสียงโดยการทำท่าของเครื่องดนตรีหลักค่ะ ต่อไปนะคะ6นะคะสีสันของเสียงนะคะ สีสันของเสียงนะคะหมายถึงคุณลักษณะของเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกันค่ะ มีนะคะวิธีการบรรเลงนะคะหมายถึงการทำให้เกิดเสียงนะคะโดยการดีดค่ะการสีการตีและการเป่าค่ะ2นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำเครื่องดนตรีนะคะมี2ประเภทนะคะที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นและเกิดจากธรรมชาติค่ะ3นะคะ ขนาดและรูปทรงค่ะหมายถึงมีความสั้นความยาว ความเล็กความใหญ่ ความหนาความบางเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ7ค่ะคีตลักษณ์ค่ะหมายถึงลักษณะรูปแบบหรือลักษณะโครงสร้างของเพลงไทยนะคะ1นะคะเที่ยวร้องหรือทางร้องนะคะ คือการนำบทกลอนนะคะหรือบทวรรณคดีนะคะมาขับร้องให้เกิดความไพเราะค่ะ 2นะคะ เที่ยวเก็บหรือทางเครื่องนะคะ คือการใช้เครื่องดนตรีมาบรรเลงรับจากการร้องค่ะ 3นะคะลีลาของเพลงค่ะ คือการสร้างสรรค์นะคะเพลงให้ออกมาในรูปแบบที่เพลงมีความแตกต่างออกไปค่ะ เรามาสรุปความรู้รวบยอดกันเลยนะคะ การบรรเลงดนตรีไทยนะคะ ให้ไพเราะนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทั้งหมด7อย่างค่ะ ได้แก่ 1 ค่ะ เสียง 2 จังหวะ 3 ทำนอง 4 พื้นผิวดนตรี 5 เสียงประสาน 6 สีสันของเสียง และ 7 คีตลักษณ์ค่ะ ยังไม่จบนะคะเด็กๆ เรามามีคำถามท้ายหน่วยกันค่ะ เรามาทดสอบความรู้กันก่อนนะคะ ที่คุณครูอธิบายไปนะคะ ว่าเด็กๆเข้าใจหรือไม่นะคะ ช่วยกันตอบนะคะว่าข้อไหนถูกต้องบ้างค่ะ คุณครูจะย้ำให้นะคะคำตอบละ2รอบนะคะ ข้อ1ค่ะ องค์ประกอบดนตรีไทยมีทั้งหมด7อย่าง ถูกหรือผิดคะ เด็กๆคิดเลยนะคะ ข้อ1นะคะ องค์ประกอบดนตรีไทยมีทั้งหมด7อย่างถูกหรือผิดคะ เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยตอนหลังนะคะ ไปข้อ2ต่อเลยนะคะ ความแตกต่างของเสียงขึ้นอยู่กับระดับเสียง ความสั้นยาว และความเข้มของเสียง ถูกหรือผิดคะ ข้อ2นะคะ ความแตกต่างของเสียงขึ้นอยู่กับระดับเสียง ความสั้นยาว และความเข้มของเสียง ถูกหรือผิดคะ ต่อไปข้อ3กันเลยนะคะ จังหวะฉิ่งมีอัตราจังหวะเร็ว คือจังหวะ3ชั้น ถูกหรือผิดคะ ข้อ3 จังหวะฉิ่งมีอัตราจังหวะ3ชั้น ถูกหรือผิดคะ ต่อไปนะคะ ข้อ4ค่ะ ทำนองหลักนะคะ ถูกเรียกว่า ลูกฆ้อง เด็กๆว่าถูกหรือผิดคะ ข้อ4นะคะ ทำนองหลักถูกเรียกว่าลูกฆ้องถูกหรือผิดคะ เด็กๆคิดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยว่าเราตอบถูกหรือตอบผิดตรงกันหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ5นะคะ พื้นผิวแบบฮีเตอโรโฟนีนะคะ เป็นการประสานเสียงโดยมีผู้บรรเลงตั้งแต่2คนขึ้นไป ถูกหรือผิดคะ ข้อ5นะคะ พื้นผิวแบบฮีเตอโรโฟนีเป็นการประสานเสียงโดยมีผู้บรรเลงตั้งแต่2คนขึ้นไป ถูกหรือผิดคะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ข้อ1นะคะ มีเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ ถ้าเกิดตอบถูกเด็กๆก็ได้ไปเลยนะคะ1คะแนนค่ะ ไปดูข้อ2กันเลยนะคะ ข้อ2นะคะ ถ้าเด็กๆตอบข้อนี้ผิดแปลว่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตอบถูกค่ะ เพราะว่าข้อนี้นะคะ จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือคุณภาพของเสียงด้วยค่ะ ถึงจะถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ3เลยค่ะ จังหวะชิงมีอัตราจังหวะเร็วคือจังหวะ3ชั้นใช่ไหมคะคำตอบคือผิดค่ะ ถ้าเกิดเป็นจังหวะเร็วต้องเป็นอัตราจังหวะชั้นเดียวค่ะ ถึงจะถูกต้องนะคะ ข้อ4ค่ะ ทำนองหลักถูกเรียกว่าลูกฆ้องมาดูกันนะคะว่าถูกหรือผิดค่ะ คำตอบข้อนี้คือถูกต้องนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ5นะคะ พื้นผิวแบบฮิเตอโรโฟนีนะคะ เป็นการประสานเสียงโดยมีผู้บรรเลงตั้งแต่2คนขึ้นไป ถ้าเกิดใครตอบข้อนี้ถูกนะคะ ถ้าเกิดเด็กทุกท่านเด็กๆตอบถูกทั้งหมดทั้ง5ข้อนะคะ แปลว่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้คุณครู ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ